เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางศิริวรรณ วรรณดี ผู้ขอรับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 6 ห้องเรียน คือชั้นมัธยมศึกษา 2/5 ถึง 2/9 และปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1 จำนวน 3 ห้องเรียน คือ ชั้นมัธยมศึกษา ห้อง 1/3 1/4 และ 1/6 เป็นครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษา ห้อง 2/9 ปฏิบัติหน้าที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และกิจกรรมชุมนุม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชื่อชุมนุมอักษรปริศนา รวมชั่วโมงการสอนต่อสัปดาห์จำนวน 28 ชั่วโมง ด้านการพัฒนางาน ดิฉันได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด ตามหลักสูตร เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์และการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ สร้างนวัตกรรม การวัดผลประเมินผล โดยวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศของการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียน เรียนอย่างมีความสุข และเกิดสมาธิในการเรียน โดยสำรวจความสะอาดของห้องเรียน ทุกครั้งก่อนทำการเรียนการสอน ในระหว่างการเรียนการสอน ดิฉันได้สอดแทรกเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติตน ของการเป็นนักเรียนที่ดี การมีคุณธรรมจริยธรรม ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการรักในสถาบันที่ตนเรียน ดิฉันได้เอาใจใส่กำกับดูแลนักเรียนในที่ปรึกษา ด้านพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน โดยการประสานกับผู้ปกครองมีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อจะได้เข้าถึงปัญหาได้อย่างถูกต้อง และดิฉันได้ปฏิบัติงานทางวิชาการในส่วนอื่นๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ดิฉันได้ศึกษาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาวิชาชีพ พัฒนานวัตกรรมให้เกิดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ด้านการมีส่วนในการพัฒนาการศึกษา ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาได้อย่างสำเร็จลุล่วงและเกิดประสิทธิภาพ ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความเป็นประชาธิปไตย มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ต่อตนเองและหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักและศรัทธาในวิชาชีพของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ